คนวันนี้นะคะเราจะไปเสด็จพ่อร5นะคะ จังหวัดชุมพรนะคะทุกคน ก็จะมีประทัด100,000หรือ10,000อะไรสักอย่างนั่นแหละทุกคน10,000 นัดนะคะ
นี่นะไปแก
เด็กไงเห็นแล้วตรงนี้นะคะ ก็มีกุหลาบ ใบชาพลูนะคะ ใบพลูอันใต้บ้านเราเรียกว่าใบพลูทุกคน แล้วก็ไข่100 ลูกนะคะ ทุกคน แล้วก็น้ำแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงทีเดียวตอนนี้นะคะ ที่หยุดรถเพราะว่าพ่อเนี่ยกำลังไปซื้อชาเย็น คือแบบตอนเช้าก็ตื่นมากินชาเย็นเลย ตื่นมาตอนเช้าเลย ใช่ไหมคะพี่เทน
ใช่เกียร์แม่ปลุกน้องติน
ใช่ วันนี้นะคะคือวันแบบวันเกิดของเอเทนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวถ้าสมมุติจะเลี้ยงเค้กวันเกิดกันตอนไหนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ ใช่ไหมครับ ที่จริงพรุ่งนี้นี่แหละเป็นวันเกิดของเอเทนแต่เราจะย้ายไปมาเป็นวันนี้นะคะ
ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยไม่ว่างแล้วก็แบบของขวัญวันเกิดจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันตอนเซอร์ไพรส์นะทุกคน แต่ตอนนี้นะทุกคนเราจะไปวัดกันก่อน
จะไปแกงงานกุกอนบายบาย
อุ้ยทุกคนมาแล้ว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 เดี๋ยวเรามากินชาเย็นกัน เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงที่เดียวดีกว่า ทุกคนชาไข่มุกอร่อยมาก อร่อยมาก ใช่ไหมอร่อยมากเลย อร่อย จะถึงแล้วนะคะทุกคนลุยกันเลย จะถึงแล้วใส่แมสก่อนใส่แมสยังไม่ถึงนะคะทุกคนแต่จะถึงแล้วนะคะตรงทุกคนเป็นแบบป่ามากเลย
จึงกะเลแล้วกะทุกค
เราไม่ได้จะไปทะเลค่ะคุณ
น
เราจะไปไหว้นะคะ โอเคไหมคะคุณคะ โอเคนะคะ
ที่เราอยู่ใต้หาดนะ
ชายหาดเหรอ <laughs> เดี๋ยวเข้าซอยไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนถึงทีเดียวนะ เอาแบบไม่อยากเปิดปิดนานเดี๋ยวเมมจะเต็มนะครับผม ถึงแล้วค่ะทุกคนเนี่ย ทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวจะลงไปเลยนะคะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวไปเจอกันตอนลงทีเดียวนะ ลงเลย ลงกันเลย ทุกคนลงกันเลย ทุกคนถึงแล้วค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคน
หนึ่ง
ถึงแล้วค่ะทุกคน
สอง สาม
เนี่ย
สี่ห้า
โห วันนี้แบบ
หก
ไม่ค่อยมีคนเลยนะ
เจ็ด แปด
9
เก้าสิบ
10
11
ว้าย
12
โอ้
13
เหนื่อยมากเลย
14
อ่ะ 15 16
15 16 17
18 19 20ถึงแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ทุกคนขออนุญาตนะคะ ไหว้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ขออนุญาตไม่ให้ดูตอนไหว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขาจะจุดประทัดแล้วนะคะ รอฟังเสียงนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ไปถ่ายรูปให้แม่ก่อนคนรอฟังเสียงประทัดนะคะขออนุญาตไม่สต็อปแล้วนะทุกคน รอฟังเสียงเลยเดี๋ยว นู่นเขาทำกันอยู่ตรงนู้น นู่น อันนั้นแม่วะ เห็น อันนี้แม่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ คือลูกสาวเนี่ยอยากเป็นคนดังในอ่อม เสียงเรียกนะคะทุกคน ขออนุญาตนะ เดี๋ยวเราฟังเสียงจุดประทัดดังปึ๊บ
โอเคให้ที
แป๊บ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน หน้าเด็กที่อยากได้ยินเสียงประทัดมาก เด็กอยากได้ยินเสียงประทัดมากเลยทุกคน ไอ้สาม ทุกคนเสียงแบบดูหน้าน้องเมื่อกี้ เสียงดังมากคือแบบหน้าน้องแบบดึกตกใจ โอเคโอเคทุกคนคือแบบตลก
ไม่ใจเลย
เนาะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเมื่อกี้กลัวไหมคะ กลัวเหรอคะ โอ้คือแบบเสียงดังแบบ
จากไม่ไร
น่ากลัวมากแล้วเอทีเนี่ยคือจูดหน้าแม่เลยแล้วเราก็เสียงดังเนาะทุกคนแล้วก็มาหลบหลังแม่นะคะ เพราะว่าเสียงดังมาก
มาม่าเราอีก
1,000 นะคะทุกคนไม่รู้ 1,000 หรือ 100 หรือ 100,000 นั่นแหละนั่นแหละ แต่ทุกคนได้เลขมาแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเสร็จเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ